รู้หรือเปล่าครับว่าคน 90% ไม่สามารถบีบไข่ให้แตกได้ วงเล็บนะว่าต้องเป็นไข่ประมาณสมบูรณ์นะนี่ สมบูรณ์นะสีเข้มสมบูรณ์แข็งหมด คน 90% อ่ะไม่สามารถบีบมันแตกได้เว้ย แต่โทษทีนะ ผมไม่ใช่พวกกระจอกพวก 90% ผมเป็น 10% หลังครับ ดูนะครับ อย่าเพิ่งยิ้มอย่าคิดว่าผมทำไม่ได้ ยิ้มอยู่เยาะเย้ยอยู่ใช่ไหมรอถมถุย แค่สาธิตให้ดูเว้ย เอาง่ายๆถ้าบีบไม่แตกนะอันเนี้ย โบ๊ะหัวเลยก็ได้ดู กำ บีบ ยากกว่าที่คิด แต่ ยังใช้แรงไม่ถึง 30% ด้วยซ้ำเมื่อกี้ รอบนี้เอา 50% โอ้ my god down อู้ รอบนี้ 100% แล้วนะ โอเค โอเค ไม่ตลก จริงจังละ เอาละถ้ากูบีบรอบนี้ไม่ได้นะมึงเจอกูแน่ไข่เชี่ยนี่